สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่เอฟ
ไปดำข่อยอาบน้ำไปเที่ยวพนัน
ซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อาบหลายบ่ได้ดอกน้ำสิเบิด
อยู่กับช่องรจนาลำเพลิน Official นะคะฮอดแล้วเด้อพี่น้องวัดเขาลังพัฒนา
เขาเจะมีถ้ำนาคายเขานำเดว่าจะเขาไปเบิ่งอยู่
นั่นเห็นบ่อีน้องเบียร์ว่า
อย่าแต่ของสกปรกข่อยบ่กล้าเข้ามา ถ้ำพญานาค
มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องกำลังหาข้าวหาน้ำกิน
เอาทั้งนั้นลอยไทยเฮาว่าสิเว้าพื้นคน
ข้าวเซเว่น
นี่อาเฟิร์มพ่อใหญ่อย่าเฟิร์มเว้าเด้อจังได๋ก็อย่าเฟิร์มเว้า
มาเด้อจ้ากิน
แม่ยูโรกำลังกินข้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไข่ตุ๋น
บ่ได้
โอ้
บ่ได้
อันกินข้าวนี่จ้านี่
เอานี่ลง
ปลา กับบะหมี่ เอาไว้ท่าคนน้อย
บะหมี่บะหมี่นี่แหละอาหารที่หรูสุดสุดสุดของหมอลำแล้วก็คือเซเว่น สิไปซื้อตำบักหุ่งมากินนี่
แล้วก็ไก่
จุดหมายปลายทางก็สามกิโลพู้น อยากไป
จุดหมายปลายทางสามกิโล
จุดหมายของเราร้านตำบักหุ่งก็คือสามกิโล
ไก่อีหลีเด้
แต่ทางเข้ามาฮอดหม้องหมอลำแสดง ประมาณ สองกิโลค่ะ พี่น้องเบิ่งเดิน เดินกว้างบ่แพ้ค่ะแต่ว่าทางไกลวัดไกลวา หนองน้ำหลายหลายบรรยากาศดี นี่ รถบัสคันที่สี่กำลังมา จั่งใดก็สิได้ไปอยู่ดอกอยากกินตำบักหุ่ง อืม
ซื้อแน่รีวิวให้แล้วซื้อแน
มีไก่ย่างมีไก่ย่างมีไก่ย่างมี
่
ไส้กรอกอีสาน จอดนี่ล่ะพ่อเด็กน้อยก็ทันได้ตื่นบ้าง
ปล่อยมันน่ะเดี๋ยวมันก็หิว
จ้าแม่น ไก่ย่างก็เป็นตากินอยู่หน้าตาดีอยู่
ช่วงนี้มันง่วงมันก็บ่หิวอย่างละง่วงคน
จ้าจักหน่อยก่อนเดี๋ยว บางคนก็บ่ทันได้ลงรถเด้พ่อ แม่นจ้ามันก็นอนอยู่จักหน่อยพู้นล่ะ บางคนก็อีหล่าอีเหลี่ยอีสิสุกสิเสียนอยู่
เมื่อยบ่อยากหยังแล้ว
จ้าจักหน่อย เดี๋ยวมันท้องบกมันก็ลงมาเอง รถปาโก้ คันสุดท้าย แล้วก็เหลือเวทีเนาะค่ะทีมบ่หลับบ่นอน เอามาฮอดก็จองที่ไผที่มันล่ะพี่น้อง ที่นอนของแต่ละคน ต้องมีปุ๋ยรุ่งอรุณนำ โอ้เจ๊ก่อนไปซื้อหยังมากินบุแต่ว่าสิไปซื้อบักม่วงกับอันบักม่วงเบากับอันตำบักหุ่งมากินอยู่ บักม่วงเบาเป็นตาแซ่บแท้ เป็นน้ำปลาหวาน ถ้าน้ำปลา เอ่อ ปลาร้าก็สิแซ่บ ทางนี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บ มื้อแลงก็สิมีโต๊ะจีนเอ้าเพิ่นคือว่าโต๊ะจีนมื้อคืนเนาะเพิ่นคือบ่เก็บ
อ๋อหน้าเวทีอยู่ไหนครับ
อะไรนะคะ
นี่เวทีอยู่ไหนครับ
เวทียังไม่มาเลยค่ะ
ไม่ไม่ ผมจะบอกตั้ง
อ๋อ ไปหาพ่อยุทธเลยค่ะ
ไหนอ่ะ
นั่งอยู่กับพ่อการชัยนะคะอยู่
คนไหนอ่ะคนเสื้อขาว
น่ะน่ะเสื้อขาวมีสองคนค่ะ
ป๋า
มาหาป๋ายุทธค่ะ มาเคลียร์มาเคลียร์หม่องลงเวทีนะคะ ว่าเวทีพิกัดอยู่ตรงไหน ปาโก้ต้องเข้าไปอีกนะคะปาโก้
ยังไงก็ตั้งแล้วดูเลยนะมีแค่นี้แหละ
เพิ่นเลี้ยงปลาอยู่นะคะเลี้ยงปลาแล้วก็มีอาหารให้นำ อ๋อคือเลิศแท้พัดลมครูเอ พัดลมพลังงานแสงอาทิตย์
มีจ้างสาวน้อย
สาวน้อย
เล่นสว่าง
ระหว่างธรรมดาม้วนต้วน
เออ
ติดต่อกันต้องหลายรอบไม่ได้เล่นสักที
ไม่ตั๊กแตนมาคนเดียวตั้งสองแสนสามแสน
ปีปีหน้าเขาจะตั้งกลางสองวัน
มีเวทีไม่เกินนี่
ไม่ไม่จะถอยหลังไปได้อยู่ไหมป่ะให้ให้ให้ข้างหน้าถอยหลังนี่ก็ได้
ตอนนี้ป๋าคิดว่าเวทีผมอยู่ไหนเอา
ขอบเวทีที่ผมคุยกับคนนั้นเขาบอกอยู่ประมาณเนี้ยขอบเวทีกะขอบเวทีอยู่ตรงไหนครับ
คือหลังเวทีมันยืนได้แค่นี้ปะ
เอาหน้าเอาหน้าหน้าเวที
หน้าเวทีมันก็ไปประมาณประมาณรถคันนี้
หน้ารถน่ะเหรอ
ประมาณเออประมาณถุงขยะ
เอาหน้ารถนี่ได้ไหม
มันหลังมันถอยไม่ได้ปะปัญหามันก็คือนั่นนั่งร้านตัวนั้นอ่ะมันลงไม่ได้
ถอยไม่ได้แล้ว ใช่ค่ะ
นั่งร้านตัวสุดท้ายมันลงไม่ได้
พอพอหน้าเวทีปุ๊บมันก็มีพื้นที่หน่อยเดียวเนาะ
ครับ
มันต้องถอยไปหน่อยต้องขี่
เออต้องถอยเพราะว่าผมถอยไม่ได้เพราะนี่ไงไอเนี่ยเนี่ย
มันเป็นแอ่ง
เออมันเป็นแอ่งเนี่ยมันตั้งเวทีไม่ได้
ก็วันนั้นบอกให้โถมไม่โถมไม่โถม
เออถ้าถมมันไม่มีปัญหาที่จริงมันก็กว้างอยู่นะแต่ไม่เป็นไรถ้าผมก็กระเดิดมาฝั่งนี้ก็ได้ถอยมาถอยมาชิดตรง
กว้าง
นี่เนี่ยเอาตะแบงเนี่ยตะแบงเนี่ยเนี่ย
นี้ก็ได้ ถ้ามันไม่ตรงก็ตั้งยาก
ไม่อย่างลักษณะอย่างนี้ได้ไหม
ครับ มันตั้งยากปะ
ถ้าเหลืองไม่ได้
ตรงนี้
เสียงเออมันต้องมันต้องสาดไป
ต้องตรงตรงโครงสร้าง
แต่ไม่เป็นไรผมจะผมลดมาด้านนี้ หนีแอ่ง
ก็เห็นใจแฟนๆเพลงเขาเนาะ
ครับ
นี่มานั่งแล้วไปนั่งนู่นน่ะ
นู่นมากเลยไปนู่น งานฟรีใช่ไหมเนี่ย
งานเขาอยู่แล้วเขาจ้างทุกปีแหละ
นี่ สาวน้อยเล่นฟรีไหมหรือจ้างเข้ามา จะได้ประชาสัมพันธ์ถูก
เป็นเจ้าภาพเขาเนี่ยเป็นเจ้าภาพ
มันจะจะเข้างานไหม
แต่จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะพระพระอาจารย์
จะได้ผมจะได้ผมจะได้ไอ้
พระอาจารย์แดงเนี่ยเขาเป็นคน
ปล่อยอยู่ อ๋อจะได้ประกาศว่ามันก็เป็นงานปิดวิกแหละเนาะแต่ส่วนจะไปรับอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ถึงผมจะได้ปล่อย
บรรยากาศ
ปล่อยคำพูดไปให้มันโต
บรรยากาศวัด เขาลัง
ถ้าไปจุดตังจะรับแขกไม่ไหว รับแขกบ้านแขก
นี่แดดมาก
เมื่อคืนนี้ไปกินอะไร
แดดร้อนแรงพี่น้อง อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้
ของผมก็จะถอยให้ถอยมาอยู่เหรอ
ช่องรจนาลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อ
แนวนี้ มันก็ได้แค่นี้ครับ
ช่องน้อยๆ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่เอฟ
ถ้าไม่มีก็ไม่เกินรถ
ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำแน่เด้อค่ะ
ก็อย่างนี้ เนี่ยหน้าหน้าเวทีหน้ารถโอเคไม่แต่
ครับ
คลิปแจ้งเตือนบ่น้อกดไลค์เปิดการมองเห็นให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
แต่เขาจะได้มานั่งหน้าโต๊ะจีนบ้าง นี่โหโต๊ะจีน
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์ให้นำแหน่เด้อค่ะ
ไปครึ่งกิโลเลย
ก็ ประมาณสามสี่ทุ่มก็เลิกแล้วมั้งหรือนั่งสว่างมันก็ไม่แน่
เมื่อคืนนี่เขาเล่นเขาเล่นจนจนเลิก แล้วเจ้าภาพเป็นคนชอบเล่นด้วยอ่ะ
บรรยากาศดีพี่น้องบ่มีฟ้ามีฝนดอกมื้อแลง
เต็มที่อย่างน้อยเมื่อคืนนี้เขาปั่นฝ้ายทอฝ้ายเขาติดนี่เขาก็ไปทอฝ้ายกัน
อ๋อ ตรงนี้เป็น
เออทำงานต่อกันเขาทอฝ้าย
เขาล้อมรั้วแล้ว
ทอฝ้ายไปเสร็จ
ล้อมรั้วแล้ว
ก็ตายเขา
เอามาม่วนมากันเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงอยู่ลพบุรีค่ะ
เดี๋ยว
ลพบุรีอยู่วัดเขาลังนะคะ
วัดบางปิ้ง วัดบางปิ้งเนี่ยคุณตั้งโต๊ะจีนนะ
อืม
แต่เวลาคนดูก็ยืนแทรกเลยคราวนี้
บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่กว้างขวาง
ไม่สนใจหรอกคนเวลาเขามาดูเขาไม่ได้สนใจ เขายืนเขาเป็น
มักแบบนี้ล่ะพี่น้องมันจั่งสว่างสว่างดี
โต๊ะจีนไม่รู้ว่าโต๊ะจีนเป็นโต๊ะจีนเอาคราวนี้
กลัวกลัว ที่กลัวเนี่ยคือกลัวนักเลงมันเยอะ
พี่น้องฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อเพิ่นกำลังเคลียร์
เรียกแบบไหน
พวกอันธพาลมันเมาไง
หม้องสิลงเวทีอยู่ค่ะเจ้าพ่อเจ้าภาพเพิ่นมา
แต่มีลูกทีก็ไม่เคยมีเรื่อง
เขาไม่เข้าไปฆ่าเจ้าภาพนักเลงที่ไหนก็ไม่กล้าเจ้า
เคลียร์พื้นที่เนาะค่ะเนาะฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมอาบน้ำตรงนี้ใช่ไหมป้าเนี่ย